สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Esc เก้าเก้าเจ็ด นะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTAV FiveM Surf Luna City นะครับผม อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับผม ไปไปดูกันไงกับรถ
ไม่
อ่ะเก็บรถ
ก็ไม่อยากจะโม้นะ
เออ
กูก็ไม่มีเหมือนกัน
เอารถสี่ที่นั่งมา
กูไม่มี
กูไม่มี
เด็กมันทำตามเออ รถหาอะไรสามคนอุ้มกัน
เฮ้ยคุณกงขังเหรอเออคุณกงขังสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดี
เมื่อกี้
กง
ทักทักทักมาเสร็จไม่มีอะไรเหรอครับ
ฮะ
อันนี้ปวดเองอันนี้ปวดเองปวด
ใครนะใครนะ
เออคุณปูอัดเนี่ยเขาชวนผมไปจก
อันนี้ปวดเอง
อ๋อปูอัดเหรอ
ปูนอ่ะ
ครับผม
เฮ้ยปูอัด
ครับ
ว่าไง
ทักหามีอะไรแล้วเรื่องเดียว
ปูนใช่ไหม
ยืมตังค์หน่อยดิจะเอารถมาแต่ง
ไม่ไม่ไม่
แย่แล้ว
ขอยืมตังค์หน่อย
ไม่ไม่ ผมผมยังโดนแฟนด่าอยู่เลย
จะแต่งรถแต่งรถ
คุณปูอัด
ขอโทษว่า
ว่าไงแจ๊มันโทรว่าไงแจ๊
เนี่ยมัน
ถูกหวย
อยู่อยู่กับคุณคงขัง อยู่อยู่เอออยู่อู่
ซ่อมเปล่าหรือไง
มีอะไรอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
เขาซ่อมใช่ไหม
กูจะแต่งรถแป๊บนึง มีอะไรมีอะไร
ไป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 
ไป
เดี๋ยวถ้ามีอะไรคุยกันส่วนตัวได้ครับคุณคุณกล่องจะไปงานดำป่ะ
ไปดิเนี่ยเราจะไปเนี่ย
เนี่ยกำลังไปฮะ
เดี๋ยวผมขอแต่งรถให้แฟนกับรถนึง
โอ้โหแต่รถให้แฟน โอ้ย
ใช่
เมื่อกี้ยืมตังค์บอกไม่มี
ไม่ผมรักแฟน
น่ารักมุ้งมิ้ง
ผมขอผมขอตอมอผมขอตอมอเข้าแล้วนึง
อ่าโอเคโอเคโอเค
คุณปูอัดคุณปง
คือ
คุณปงขังเขาชวนผมไปอ่ะ
นานเขาเรียกอะไรหน้าล็อกอินหน้าล็อกอินผมมันค้าง
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนแล้วกูไม่ได้ดิ
เอาหนึ่งขอตอมอเข้าใหม่เดี๋ยวคุณมีอะไรคุณโทรมาหาผมแล้วกันเดี๋ยวผมตอมอเข้าใหม่แป๊บนึง
โอเคโอเคแล้วโทรหากันนะ
เร็วไป
ครับ
อ่าเรามีเบอร์อยู่แล้ว
อ้าวหายแล้วหายแล้ว
โอเค
ก็เดี๋ยวผมแต่งรถ
ไม่ทำไมอุ้มไปอย่างนั้นน่ะ
โอ้โหน่าเกลียดอะนะเกลียดอะนะ
ฮะ
เออไม่เดี๋ยวเราทำเด็กมันเด็กมันก็ทำตามเราเนอะปะตามเราเราก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีดิวะแบบอย่าง
ทำเหมือนมันสร้างศพอะ เออ
เออ
เหมือนเหมือนกูไม่มีกูคงมีมั้งสองประตูอ่ะ
ก็ไปหาไปซื้อมาดิรถสี่ประตูอ่ะ
ไปวาดมาสิ
เออ งั้นมันก็ทำตามกันดิเออ
ต้องมีดิ เออ
เฮ้ยหาเรื่องพวกกูเหรอเล่นแม่งเลย เมื่อกี้ชนป่ะเมื่อกี้ชนป่ะ
ชนชนชน
นี่ไงนี่ไง
เร็วเลย
หนึ่งถึงสามค่อยจบ
โอเคหนึ่งสาม
หนึ่งสองสามจบ
กดละ
โอ้อันเดียว กดต่อ
กดต่อไอ้เหี้ยตำรวจมาแล้วรออะไรมาแล้วรออะไร เอาแล้วกูอ่ะ
ลงไว้
กูบอกแล้วเอารถสี่มาก็จบแล้วไปซื้อรถสี่มา
ลงไว้
โอเค
ไป
ไป
เร็ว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 เราตำรวจขึ้นมาก่อน
แล้วก็เป็นตัวอย่างให้เด็กมันอยากให้เด็กมันทำตาม
เออ
ดูเฮียแล้วขี่มอเตอร์ไซค์เลย ดูนู่นซ้ายมือเลยซ้ายมือเลย
แย่แล้ว
เอาเทียบเลยเว้ย
ตามตาม
ถ้าเกมนะฮีโร่
ไม่มีเขียนข้ามแล้วเหรอ
ถ้าเกมนะมึงไม่ต้องขับรถอีกแล้วนะ มึงไปปั่นจักรยานเลยนะ
ตาม แล้ว
ถ้าเกมมึงไปปั่นจักรยานนะฮีโร่บอกก่อนนะ
ไป
เอาแล้วหนึ่งล้อแล้วแบน
อย่าทำอย่า อย่าอย่าทำไว้ก่อน
แย่แล้วไปแล้วหนึ่ง
แล้ว ชิบหายแล
แย่แล้ว
้ว
สองล้อ
เออเออเอาไว้
สองล้อ ถูก แย่แล้ว
แย่แล้ว
ไป
เออ
เราต้องใช้วิชาวิชาฉีกกันละ
เนี่ย นี่เออวิชานี้เออ สวยทำดีมากเออดีมากไปเลย
วิชาฉีก นั่นน่ะเนินเนินไปไป
เดินไปเลยเออ เออเออ้
วู
ไอ้เหี้ยเอ้
ไปดิเออ
ย
จะตายแล้ว
มึงไปปั่นจักรยานดีกว่า
แล้วมาทางตันเลยนะ
เออทางนู้นทางนู้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเออเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเออดีมาก
ไป
ดีมาก
ไป สวย
เออ
วิชาตัวเบาอ่ะต้องใช้วิชา
ไม่ใช่ถอยหลังเออหมุนทางนู้นดีมาก
ไป
เออไปอีกอีกอีกสองล้ออีกสองล้ออีกสองล้อเหลืออีกสอง
ไป
เฮ้ยตำรวจ
ล้อ
ไปไป
ชนน่ะตำรวจชนน่ะ
เหลืออีกสองล้อเอ้ยไม่เกี่ยวเขาปล่อยเขาเขาชนไปปล่อยเขาไปอีกสองล้อเออ
ไปไป
ไปเลย
เฮ้ย
เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไม่ใช่เลี้ยวขวาบ้านมึงเรียกขวาทางนั้นเหรอ
ไป
เออ
ขวา
ฮีโร่ทำดีมาก
ไป
เออ เลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวซ้ายโอ้โหหมุนเลยซ้าย
เออ ไม่ใช่ขึ้นบน
ขอวอเจ็ดตรงนี้
ตรงไปตรงไปตรงไป
เราใช้วิชา
ตรงเลี้ยวขวาเนี่ยเลี้ยวขวาข้างหน้าเนี่ย
เราใช้วิชาแล้ว
เออนี่แหละเออ
เออมันต้องงั้น
ดีมากเออดี
เออ ไป
ตำรวจบัมยางแตกไปหมดเลยตำรวจ
ตำรวจ
เออยางแตกหมดแล้วสี่ล้อต้องลง บ้านกูต้องลงกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วคนหนึ่ง
เรา ไปดิ ไปดิอยู่แต่แปะเลยไป
เฮ้ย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 
ฉีกซ้ายกับขวาฉีกไปเลย
แยกเว้ยแผนการเราสูงไป
ฉีก ตามตาม ไปไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
ไปไปอย่าหยุด อย่าหยุดพูดง่ายเนาะ
อย่าหยุด ปล่อยได้ไหมอย่าหยุด
มึงลงวิ่งเองไหมง่ายกว่าเยอะเลยโอ้ยกูโดนควายแล้วไง
Later.
โอ้ยเรียบร้อย คุณตำรวจครับ ผม
ครับว่าไงครับ
ผมเรียกทนายได้ไหมครับ
อ๋อน่าจะไม่ทันแล้วครับ
คุณตำรวจผมผมขอรับโทรศัพท์ได้ไหมครับ ผมรับโทรศัพท์ไม่ได้ครับโทรศัพท์เข้าครับ
อะไรนะครับ อ่าสักครู่นะครับ
ครับ
ลองเช็ค เพราะว่าเมื่อกี้เขาวิ่งกันอยู่อ่ะสองคน
คุณตำรวจ ผมรับโทรศัพท์ปลดกุญแจมือให้ผมรับโทรศัพท์ก่อนได้ไหมครับแล้วผมจะนั่ง
ได้ครับ
นั่งนั่งโกโก้เลยครับคุณตำรวจไอ้คนนั้นน่ะไอ้เสื้อดำนั่นใช่หรือเปล่าครับ โอเคครับคุณตำรวจขึ้นรถก่อนก็ได้ครับผมจะนั่งครับ ฮัลโหลว่าไง
รอดยัง
รอดก็เฮียแล้วอยู่รถตำรวจเนี่ย มึงเอาอะไรมารอดอ่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงดิ
จริงปะเนี่ย สองคนเลยปะ
นี่ตำรวจเขายังใจดีเขายังปลดกุญแจมือให้ให้กูโทรรับโทรศัพท์ได้
แล้วไอโซอ่ะ
ไอโซไม่รู้เนี่ยโทรหาอยู่เนี่ย
เฮ้ยกูรอด
เดี๋ยวเจอกันที่คุกเลย
บอกเลย มึงกูเคยเป็นหมอจากเมืองโอลิมปัสเว้ยแล้วมันอยู่ตรงโรงพยาบาลนี้พอดีไงกูมีทางหนีส่วนตัว
อ๋อโอเคเดี๋ยวมึงก็บอกกูแล้วกันมึงเอาข้าวน้ำมาเยี่ยมกูหน่อยแล้วกัน แค่นี้เดี๋ยวโทรบอกโซก่อน
ครับ
โอเคครับคุณตำรวจสักครู่ครับไปคุณตำรวจเดินนำเลยครับด้านไหนครับ โอ้ห้องมันซับซ้อนนะคุณตำรวจเข้าในเลยเหรอครับผม
ครับผม
แล้วปกติต้อง
ใช่ครับ
เข้าไปทางไหนครับ
ด้านในเหรอครับ
ใช่ครับหรือว่าต้องให้ตำรวจส่งเข้าไปอย่างเดียวครับ
อ่า ถ้าไปในนี้ต้องไปอีกทางหนึ่งอะครับ
คุณตำรวจผมต้องเข้าไปข้างในให้ได้ครับ เติมทางไหนครับ
<chuckles> โอเคครับ โอเคครับ
คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจชื่ออะไรครับ
ชื่อออสการ์ครับ
ออสการ์เอางี้คุณตำรวจเดี๋ยวคุณตำรวจหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ครับผม
เอาอย่างนี้คุณตำรวจคุณออสการ์ยศอะไรแล้วครับตอนนี้
นักเรียนครับ
เงินเดือนเยอะไหมฮะ
เงินเดือนไม่ค่อยเยอะครับ
อย่างนี้ไม่ได้ไหมคุณตำรวจพอจะเอื้ออำนวยด้วยกันได้ไหมฮะมีแค่เรารู้สองคน
ให้ให้ช่วยยังไงครับ
ผมก็มีปูนในตัวอะทั้งตัวผมก็มีเงินอยู่ประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาท
ครับ อืม
อ่า
ลดได้แค่เวลาครับ
ถือ ถือซะว่าเป็นคอนแทคกันละกันคุณตำรวจวันใดวันหนึ่งผมยิ่งใหญ่ผมเติบโตกว่านี้ผมจะไม่ลืมคุณตำรวจเลยผมจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเลี้ยงสาวสวยๆคุณตำรวจออสการ์อย่างดีเลยฮะ
อื้อฮือ มัน มันไม่ได้จริง ๆ ครับ มันเป็นกฎครับ
แล้วครับผม เอาหน้าคุณตำรวจ
ต้องเข้าใจผมนะ
ผมเข้าใจว่าคุณเป็นตำรวจ ก็แต่คุณอย่าคุณตำรวจออสการ์ตำรวจดีๆอ่ะเขาก็เงินเดือนมันก็น้อยไงผมก็แค่อยากจะให้คุณตำรวจออสการ์ช่วยเหลือผมหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้จักกันระยะยาวอย่างเงี้ยคุณตำรวจเผื่อผมมีอะไรก็ช่วยคุณคุณก็ช่วยผมเขาเรียกว่าเอ่อน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไงได้ไหมล่ะคุณตำรวจออสการ์เพราะตรงนี้มันก็ไม่มีใครอยู่นี่ถูกไหมล่ะมันไม่มีคนอยู่
ใช่ครับ
เรามีแค่เราสองคนแล้วก็ไม่มีเจ้าที่ตำรวจคนอื่นอยู่
แต่มันไม่ได้จริง ๆ ครับ
อ่ะโอเคโอเคถ้าคุณออสการ์ยืนยันทำตามกฎผมก็โอเคได้ครับป่ะแล้วคุณตำรวจ
โอเคครับ
ครับทางนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอเคครับแล้วทางไหนต่อครับ
ตรงไปเลยครับ
โอ้โห นี่มันห้องขังชัดๆโอเคครับผม แล้วผมเรียบร้อยผมยืนชิดเลยนะครับ
ครับ
โอ้
ครับผม
ห้องนี้ไม่เห็นฝั่งตรงข้ามเหรอครับคุณตำรวจออสการ์
ใช่ครับ มองไม่เห็นครับ
อ๋อ เป็นกระจกด้านเดียวเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับผมพร้อมแล้วครับ
ผมนักเรียนตำรวจออสการ์ ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ครับเชิญเลยครับ
โอ้โฮ
<laughs>
อะไรครับเนี่ย
โจรแหละครับคุณตำรวจ <laughs> โจรก็คือโจรครับจะให้ในกระเป๋าโจรมีหินแร่เป็นไปไม่ได้หรอครับคุณตำรวจ
ยี่สิบสี่ ถุงเลยเหรอ
คุณตำรวจก็โจรน่ะเนาะคุณตำรวจ
อา งั้นผมเอาครึ่งเดียวพอ
อ่ะถือว่าช่วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยว
ครับผม
วันใดวันหนึ่งนะครับผมชื่อกงนะกงที่แปลว่ากงขังนะครับวันใดวันหนึ่งผม
<chuckles> โอเคครับ
<laughs> ผมยิ่งใหญ่ขึ้นมาหรือผมมีชื่อเสียงนะผมจะไม่ลืมบุญคุณของคุณเลยผมให้สัจจะไว้ตรงนี้เลยครับแต่ถ้าผมถ้าผมมีน้องหรือมีเพื่อนเนี้ยมามาขอฝากตัวคุณตำรวจออสการ์ได้ไหมครับจะได้เวลาเจอกันแยกไฟแดงหรือว่าเจอกันในผับหรือว่าอะไรอย่างนี้เราจะได้ทักทายกันได้
ได้ครับ ได้ครับ
โอเคครับ
ติดคุกสบายเพื่อน
มึงอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไก่โซใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
สบายก็เฮียแล้วเนี่ยอยู่ตำรวจเนี่ย <laughs> ไม่ว่าสบายอะ
สบาย
อยู่สนอปะ
สอนออยู่สอนอเขากำลังทำคดีกูอยู่แต่เหมือนแต่เหมือนตำรวจเขาจะใจดีด้วยแหละ
พี่ปื้ม เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงเอาข้าวน้ำมาเยี่ยมกูหน่อยดิ <laughs> รีบมา
ได้ได้ได้
โอเคโอเค
ไปไป
หลบหนีหนึ่งพันนะครับแล้วก็
ครับผม
มีปูนสิบสองถุงเนาะ
ครับผมครับ
สองพันสี่ร้อยครับรวมทั้งหมดสามพันสี่ร้อยครับ
ได้ครับคุณตำรวจผมชำระเป็นเงินสดได้ไหมครับ เพราะว่า
ไม่ได้ครับ
อ๋อต้องเป็นบิลใช่ไหมครับผม
ใช่ครับเพราะเงินเข้ากรมครับ
อ๋อเผื่อ เผื่อเป็นเงินสดก็จะได้สักเอ่อสักสามพันถ้วนอะไรอย่างนี้ฮะ ถ้าเงินเข้ากระเป๋าของคุณออสการ์เลยอะครับ
อืม
ก็สามพันถ้วนอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ได้จริงๆครับ
อ๋อ
ครับผมขออนุญาตใส่บิลนะครับ
ตำ ครับผมได้เลยครับได้เลยครับตำรวจคนนี้เขาน่าจะต้องสนิทไปอีกสักระยะหนึ่งถึงจะได้หรือว่าเขากลัวเราเป็นสายสืบปะวะ คุณออสการ์มาประจำการที่เมืองนี้นานหรือยังครับเนี่ยหรือว่ารับตำแหน่งนี้นานหรือยังครับ
นานแล้วครับตั้งแต่ชื่อเมืองเก่าแล้วครับ
อืมอย่างนี้เท่ากับว่าผู้บัญชาการคุณออสการ์คือ
ตอนนี้เป็นผบเบียร์ครับ
ผบเบียร์ใช่ไหมครับผมแสดงว่าคุณออสการ์เคยสังกัดกับผู้บัญชาการคนอื่นมาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อ่าก่อนหน้านี้เป็นหมอครับ
หรือว่าผบเบียร์คนเดียวอ๋อก็คือย้ายหน่วยงานใช่ไหมครับถูกป่ะ
ใช่ครับ
โอเคโอเค ย้ายหน่วยงานมา อ๋อเป็นหมอมาก่อนเป็นตำรวจ ทำไมถึงออกจากหมอครับเพราะอะไรผมว่าหมอก็ดีนะ ได้ช่วยคนด้วย
พอดีว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนิดหน่อยครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมจ่ายบิลก่อนนะครับ
ครับผม
สามพันสี่โอเค ผมชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนตรวจสอบด้วยครับ
โอเคครับ ขออนุญาตส่งตัวเข้าตู้ปลานะครับ
ครับผมครับผม
โดนทั้งหมดสามสิบสี่นาทีนะครับเดี๋ยวลดให้เหลือยี่สิบนาทีเนาะ
ขอบคุณครับผมคุณออสการ์ขอบคุณมากครับ
ครับผม